โยมไพศาล ไปเห็น กุศลผลบุญ และผลที่สุดก็ โยมไพศาลก็มาบอกตั้งแต่เมื่อปี เขาเริ่มนิมิตปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ใหม่ๆก็มาเล่าให้ฟังเรื่องวัดนี่แหละ เจ้าแม่สั่งมา แม่จามเทวีเมืองนี้เป็นเมืองแม่จามเทวีสร้าง บูรณะพัฒนามา ท่านก็สร้างมา ท่านก็มาเล่าเรื่องว่า พระศพท่านเผาตรงในวัดเรานี่แหละด้านเทศบาล แต่ก่อนเป็นของวัดตอนหลัง ปีเปลี่ยนการปกครองพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เกิดเทศาภิบาลเขาก็ขอไว้เป็นเทศบาล วัดก็ถูกตัด เจ้าแม่ก็มาบอกประวัติศาสตร์เรื่องวัดเรื่องตมา ที่ได้ อยู่ในพระศาสนามากี่ภพกี่ชาติหลายภพหลายชาติ โยมไพศาลแสนชัยได้นิมิตเกี่ยวกับเรื่องเจ้าแม่ ก็ได้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เมืองลำพูนหลายจุดแล้วก็ เอามาเชื่อมต่อ ซึ่งพระเถระเจ้าที่ได้ติดตามแม่เจ้ามาจากลพบุรีในครั้งนั้นมาสร้างเมืองลำพูนนี่ มีอยู่ห้าร้อยองค์ ห้าร้อยรูปนั่นน่ะ ในจำนวนห้าร้อยนั้นก็ มาเกิดในดินแดน ตั้งแต่เมืองตาก ตั้งแต่เมืองตากขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่จาก จากที่ห้าร้อยเนี่ยอยู่ในตั้งแต่เมืองตากขึ้นมาด้านเหนือ ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่ท่านติดตามแม่เจ้ามาห้าร้อยนั้น หลวงพ่อเกษมเขมโกนี่ก็หนึ่งในนั้น ครูบาลาตาทิพย์หลวงพ่อหลวงปู่ลาตาทิพย์สังกำแพงก็หนึ่งในนั้น หลวงปู่ครูบาอินอินโทก็หนึ่งในนั้นครูบาเจ้าศรีวิชัยก็หนึ่งในนั้น หลวงปู่ครูบาชัยวงศาก็หนึ่งในนั้นหลวงปู่พุทธบาทก็หนึ่งในนั้นท่านไปเป็น ควานช้างไปจับช้างของเจ้าหลวงเหมพินไพจิตรเจ้าผู้ครองนครลำพูนก่อนเจ้าหลวงองค์สุดท้าย ที่บ้านปางเมืองลี้ ท่านก็ไปได้แม่อุสาที่โน่น ก็เลย เกิดออกมาเป็นครูบาเจ้าศรีวิชัย ก็เป็นคนหน่อเนื้อเชื้อบ้านนี้แหละ ก็ถือว่าบ้านสันปะยางหลวงเนี่ยเป็นบ้านที่มีประวัติอันศาสตร์อันยาวนาน วงเวียนกรรมเนี่ยเดี๋ยวอาตมาจะเล่า ไอ้ยุ่งไปนี่กะมีกะ ยุ่งไม่มีนี่ หมาตัวนี้ในวัดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง มันมีวิบากกรรม อันนี้นี่ไอ้แมม ไอ้ยุ่ง หลานมัน เกิดเป็นชาติหมาสามชาติแล้วโยม หมาในวัดเกิดจากไอโคล่าตายจากชาติหมาโคล่ามาเป็นไอเสือ จากไอเสือก็มาเป็น ไอยุ่ง โยมจะเล่าให้ฟังมีโยมคนหนึ่ง แกก็อยู่หน้าวัดนี่แหละ โยมอยู่หน้าวัดแกเป็นคนที่ ไม่ได้ ไม่ คือ ตอนก่อนนะ ตอนเป็นเด็ก ดุ ดุร้ายโมโหขี้โมโห ก็พ่อแม่ก็เอาโตขึ้นมาก็ไปฝากสมภาร วัดเหนือนี่ เสร็จแล้วไปตีต่อยกับเพื่อนเด็กวัดด้วยกัน มีดแทงเขาพ่อแม่เขาจะเอาเรื่อง ไปเดือดร้อนถึงหลวงพ่อสมภาร ท่านก็เลยขอให้เอาสึกขาลาเพศ ออกประตูวัดมีดเหน็บพกเอว ผ้าขาวม้ามัดเอวใส่กางเกงขาสั้นเสื้อขาว สุบหมวก แล้วก็เอา มีดโมโห ไปจ้วงแทงที่ประตูหน้าวัดอย่างเงี้ย แล้วก็พูดแบบพรุสวาจาด่าหลวงปู่หลวงพ่อเจ้าวาด โดยวิบากกรรมที่ด่าหลวงปู่เจ้าวาด คือคือสบถนะคำสบถ ขอโทษนะโยมพูดพูดให้โยมฟังเดี๋ยวมันจะได้เข้าใจง่าย ลุงคนนี้แกสบถว่าชาติหมานี่ขอโทษเถอะโยมต้องใช้คำนี้เพราะเขาพูดจริงๆชาติหมานี่ ทางผู้พูดภาษาเหนือว่าหาไม่อยู่ก็ได้ก็หมายถึงตัวเขานะ่ะไม่อยู่วัดก็ได้เพราะถูกไล่ ชาติหมานี่หาไม่อยู่ก็ได้ เขาก็มีดจ้วงแทงประตูวัดด้วยความโมโห หลังจากนั้นศึกขาลาเพศไปไปรับจ้างเขาทำงานอะไร มีแต่เรื่องตีต่อยแล้วผลที่สุดมีอยู่ครั้งหนึ่ง ตีต่อยกับโยม จะเกี่ยวกับเรื่องมีดตลอดเพราะว่าเขาศึกขาลาเพศเนี่ยโบราณเขาถือนะออกวัดเนี่ยเขาไม่ให้เอาสัตตาอาวุธพกอันนี้โมโหมีดจ้วงแทงธรณีประตูวัดอ่ะ พออยู่ไม่นานเกิดเรื่อง ทะเลาะกันคนคนนั้นคู่กรณีมีดฟันเขานี่นิยม มีดฟันผ่าเนี่ยหัวคิ้วเนี่ยตาด้านนี้เสียไปเลยตาเสียไปข้าง ตาด้านนี้ดีด้านเดียวลำเป็นรอยบากอยู่ตรงนี้ แล้วไปที่ไหนนะไปทำงานต่างบ้านต่างภรรยาแกเป็นคนอุตรดิตถ์ ภรรยาแกเป็นคนอุตรดิตถ์ชื่อลุงอ้าย ไปได้ประคำที่อุตรดิตถ์ก็ ตลอนไปชีวิตทั้งชีวิตไม่มีเจริญเลย จนหายไปหลายปีดีดัก หายไปหลายปีดีดักปรากฏว่ากลับมาลำพูนสมัยนั้นอาตมายัง มาอายุ นี่ตอนนั้นสามสิบประมาณนี่แหละ สามสิบมาเป็นพระตอนนี้อยู่ที่ตอนนั้นไปอินเดียต้นโพยังไม่มีรั้ว สมัยนั้นอาตมาไปเป็นสัปเหร่อเผาผีเพราะว่า โยมเขาตายทำหมู่บ้านอาตมาก็ไปช่วยเอาศพไปเผา ทีนี้วันนั้น แกก็กลับมาอยู่บ้านอาศัย อาศัยกิน ของเซ่นไหว้และคนเอากระตังให้พอพอเลี้ยงชีพอยู่ได้ที่ อนุสาวรีย์กู่ช้างเลยช้างผู้กำงาเขียวช้างคู่บารมีเจ้าแม่ เจ้าแม่เผานี่แล้วก็ กูกูของช้างผู้กำงาเขียวตัวนั้นอยู่อยู่เลยนี่ไปหน่อยโยมอยากจะไปเที่ยวก็ไปดูได้ ยังมีคนเยอะคนบวงสรวงเป็นเสื้อบ้านหลักเมืองของลำพูน หลังจากนั้น เขาก็มาอาศัยอยู่ที่นั่น มีงานศพแกก็ไปช่วย ฟืนที่เหลือจากเผาศพ ฟืนที่เหลือจากเผาศพแกก็เอามาใช้มาทำในบ้าน คือมา เอามาก่อเป็นเตาไฟอะไรฟืนไฟอ่ะใช้หุงใช้แกงก็ไปอาศัยอยู่ บ้านโยมที่ ข้างข้างป่าช้าหลังป่าช้าเป็นสวนลำไยเขาก็ให้อยู่ก็ให้เฝ้าดูแลสวนก็อาศัยเลี้ยงชีวิตโดยการไปขอ อ่า อยู่ที่นั่นอ่ะมีคนมาก็ก็ให้คนไปสิบบาทห้าบาทอะไรนี่แหละ ไปขายดอกไม้ปัดกวาดให้ศาลศาลเจ้าพ่อกูช้าง ทีนี้ อยู่มา วันหนึ่งงานศพเผาเผาศพโยม บ้านทิศตะวันตกวัดแหละแล้วแกก็ไปช่วยแกจะไปช่วยเป็นสัปเหร่อทุกวัน อาตมาก็นั่งดูเขาเผาศพอย่างเงี้ยอย่างเหมือนศพเผาตรงกระดานโน่นทางหลังโยมโน่นน่ะ อาตมาก็นั่งอย่างเงี้ยหันหน้าไปทางทิศเหนือเนี่ย แกก็เข้ามานั่งคุย พอแกเข้ามานั่งคุยกับอาตมาว่า อ่า ยังไงยังเขาแกเรียนตัวหนังสืออักขระธรรมแกแกเก่งในเรื่องนี้ วรรณกรรม ทางโค้งเหนือเนี่ยแกเก่ง เพราะแกเคยเรียนอยู่วัด พูดกันไปพูดกันมา ก็ มีโยมคนหนึ่ง ชื่อลุงฉลอง ก็มาอุ้มหอบเขาอย่างเงี้ย แล้วก็เอาเอาไปวางทางด้านให้เดินออกไปว่าเขาพูดลุงหลองพูดกับลุงลุงอ้ายว่า ลุง <coughs> ลุงให้ท่านนั่งดูอยู่เงียบเงียบเถอะอย่ามารบกวนมาคุยกับท่าน ลุงแกเหน็บมีดฝักอยู่เงี้ย หลังจากนั้น ก็ก็เดินออกไป ดันลุงฉลองก็มานั่งอยู่ก็ ใกล้มานั่งคุยแทนว่าเงินน่ะ แป๊บเดียวเนี่ยมันเผลอยังไงไม่รู้ มันเดินมาเพราะมันเป็นป่า ป่าป่าช้ามันก็รกหน่อยเนาะ แกเดินมาข้างหลังมาเมื่อไหร่ไม่รู้เผื่ออาตมาไม่เห็นแกยกมีดขึ้นอย่างนี้แล้วโยม แกยกขึ้นมาอาตมาก็เลยพูดว่าลุงหลองลบเนี่ยลุงหลองก็ยกมือขึ้นอย่างเงี้ย ประสาน กันหัวโยมประสานมือกันหัว มีดก็ลงชวบเข้าให้โยมเลย ด้านนี้ไปสาม เหลือสองนิ้ว ด้านนี้ไปสองเหลือสามนิ้วเลยสรุปว่าหายไปห้านิ้วนี่สองนี่สาม เลือดกระเซ็นเนี่ยติดผ้าอาตมา อาตมาก็บอกว่า โอ้ตายละแหวง <coughs> พอดีในแสวงอยู่ใกล้แหวงล็อก แสวงก็โดดรวบลุง อ้ายที่ถือมีดจะง้างฟันครั้งที่สอง <coughs> ปรากฏว่า เกิดเรื่องก็รีบเอาลุงหลองเลือดตกเยอะเอาไปส่งโรงพยาบาลเย็บไม่ได้ตัดไปห้านิ้วเหลือเหลือห้านิ้วสองกับ สองกับสาม หลังจากนั้นปรากฏว่า ลุงหลองอาตมาก็บอกลุงหลองไม่ต้องไปเอาเรื่องมันหรอกจำเถอะ คนไม่คนประสาทคนอะไรก็ไม่รู้ก็พูดอย่างเงี้ยเนาะ หลังจากนั้น อาตมาก็เลยบอกว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ยอย่าอย่าให้ลุงลุงอ้ายเนี่ยเข้ามาใกล้ชิดคน เพราะว่าแกดูร้ายแกขี้โมโห หลังจากวันนั้นไปเนี่ย หลังจากวันนั้นไป ปรากฏว่า อยู่มาแกตายตายแบบทุรนทุรายมากโยม แต่มานี่แหละเขาก็มาบอกเขามาเพราะว่าไม่ไกลบ้านอยู่ใกล้วัดเนี่ยก็เลยช่วยเขาส่งก็เอาข้าวอาหารโยมที่มาเลี้ยงเอาเอาลงให้ไปไปจัดการกันไป เผาไป ตายไปแล้วนี่คำด่าที่แช่งครูบาอาจารย์เป็นหมาจริงๆโยม มาเกิดเป็นหมาที่อาตมามารู้ตอนหลังเนี่ยอาตมานั่งภาวนาอยู่วิหารหลังนั้นสมัยนั้น อาตมาก็นั่งภาวนา ตอนประมาณสักเก้าโมงสิบโมงอยู่ๆมาตอนที่อาตมาออกสมาธิแผ่เมตตามันมีหมาตัวหนึ่ง มันมาหมอบอยู่หลังอาตมาเมื่อไหร่ไม่รู้ อาตมาก็ออกจากสมาธิกำลังเหลียวหลังจากนี้สมมตินี่หน้าพระประธานอาตมาก็กลับหลังหัน เพื่อจะออกเดินก็ไม่เห็นหมามันหมอบเอาตีนสองเท้าเนี่ยมันมันเทียบอย่างนี้ อาตมาก็ออกจากสมาธิมาใหม่ๆอาตมาดูตามันเนี่ย ตาข้างนี้ข้างที่โดนฟันเนี่ย มันไหลเยิ้มด้วยน้ำตาโยม แล้วก็ไม่รู้มันนี่ยังไง ธรรมามันความรู้สึกธรรมาเนี่ยธรรมาจำ จำสายตาคู่นี้ได้เพราะว่า <coughs> ธรรมาอยู่ใกล้ชิดกับเขาอะโยม รู้จักดีเลยทีเดียวแหละ ธรรมาจิตธรรมาบอกนี่มันลุงอ้ายชัดๆนี่ ธรรมาก็ว่าลุงอ้าย มันอย่างนี้เลยโยมมันพังงะขึ้นอย่างนี้เลย ตีนมันคู่อย่างเงี้ยมันพงกหัวอย่างนี้เลย มันนั่งห่างนี่กับโยมนี่กับอาตมานี่แหละ โอ้ตายเลยอาตมาว่าลุงอ้ายกลายเป็นหมาไปแล้ว หมาตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครละร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่หน้าวัดนี่แหละมันมาติด คนเนี่ยตามมาแล้วมันมา มันมาอาศัยเพื่อนเล่นกับพวกในวัดเนี่ย แล้ววันนั้นมันอิละมันเข้ามาวันแรกมันไปหมอบกราบมันเหมือนมันจะรู้อะว่าจะต้องบอกใครก่อน ธรรมาก็เลยว่าชาตินั้นมันชื่อโคล่า ชาตินั้นมันชื่อโคล่าเพราะว่าโยมนั่นบอกว่าเป็นหมาทางทางใกล้ๆที่บ้านเขาเกิดนู่นแหละบ้านที่เขาเขาอยู่นั่นแหละที่ที่เขาอยู่เลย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 จากวัดไปเนี่ย ไปเกิดในท้องหมาเพราะด่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าชาติหมานี่ เนี่ย ด่าครูบาอาจารย์เป็นเป็นหมาเนี่ยห้าร้อยชาตินะโยมจะบอกให้ นี่ยังชาติที่สามเอง ในยุ่งเนี่ย จากชาตินั้น โอ้โห โยมนิสัยหมาตัวนี้ไม่ไม่ดีเลย แต่สอนรู้เรื่องมันจะเชื่ออาตมา บางทีเนี่ยบทมันจะโมโหนะโยม ถ้ามันทะเลาะกับหมาตัวไหนนะมันกัดไม่ปล่อยโตกว่ามันมันก็สู้ ฟันเนี่ยฟันสองซี่ข้างหน้าล่างเนี่ยหักเลยนะโยม มันสู้เขาอะตัวมันใหญ่มันสู้เอาจนสุดขาดใจมันอะ มันเป็นหมาดุอย่าง อย่างลุงอ้ายนั่นแหละเป็นคนที่ดุร้าย เป็นคนที่ขี้โมโห หลังจากนั้น มันก็อยู่ในวัดเราตมาสังเกตพฤติกรรมมันขี้โมโหโยมใครไปเล่นกับมันทะเลาะหมดอ่ะ มันเป็นคนเป็นมาคนยังไงก็เป็นหมาอย่างนั้นจิตเอาจิตดูจิตดุร้ายมาเกิด ตอนวันมันตายมันไม่ได้ตายในวัดนะโยมเพราะมันประมาทพระรัตนตรัยมันไปตายนอกวัดตรงตรงที่เขาขายของเนี่ยหน้าวัด นอกวัดมีโยมมาบอกว่าไอ้โคล่าตายแล้ว เออช่างมันเถอะเอาฝังแผ่บังสุกุลให้มัน เสร็จแล้ว อยู่ต่อมา หายจากชาติอโคล่าไป หมาในวัดปรากฏว่ามันเกิดลูกออกมาอีกมันก็มาเกิด กับแม่หมาลูกอ่อนในวัด ไปเกิดใต้ถุนศาลาโน่นศาลาเก็บศพอยู่หลังโน่น เกิดมามันพี่น้องมันก็มีสามสี่ตัวเนี่ยจนทะลุธรรมะดูมันแล้วนิสัยไม่เปลี่ยนเลยชาติที่สองเป็นลูกของไอโคล่านั่นแหละ เป็นลูกของไอโคล่านั่นแหละ ก็ตัวมันแล้วก็กลับมาเกิดเป็นจากพ่อมันไปมันตายมันก็เกิดกับหมาตัวเมียอีกตัวหนึ่งในวัด พอมันมาเกิดเหมือนได้ ดูโอ้ยยังไงก็อย่างนั้นเลยไม่ทิ้งแถวเลยกัดกันเนี่ยฟันข้างล่างมันสู้เขานะ เอาจนตีมันเถอะเขาตีมันมันนี่มันไม่ยอมหรอกมันสู้เอาใหญ่ก็ใหญ่มันสู้นะ มันเหมือนกับชีวิตของลุงอ้ายเนี่ย ตายจากชาตินั้นไปอาตมาก็นึกว่าจบแล้วที่ไหนได้ นั่งอยู่นี่แหละ นั่งอยู่นี่แหละ โยมก็มาอย่างนี้แหละ มันมาจากไหนไม่รู้ ดิ่งดิ่งดิ่งมาตัวเล็กหมายังหมากระเป๋านี่ มันดิ่ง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 มามันโดดขึ้นอาตมาเนี่ยอาตมานั่งขัดสมาธิอยู่บนแท่นอันนี้แหละมันโดดจากนั้นมาป๊บมานั่งอยู่ตักอาตมาเนี่ย ภาพวันนั้นเนี่ยโยมงงกันไปหมดเอ๊ะ หมาตัวนี้มันมาจากไหนเขามาปล่อยวัดโยม มาปล่อยวัดแล้วไม่รู้มันวิ่งมายังไงมันวิ่งรุดมาโดดตักแล้วนอนอยู่นี่แหละเอาใส่กระเป๋าอังสะยังได้เลยตอนนั้นตัวมันนะมันอยู่แถวเนี้ย แถวเนี้ยแถวเนี้ยเดี๋ยวนี้มันอยู่มันเล่นอยู่แถวนี้แหละ ชื่อโคตมาเลยใส่มันชื่อว่าไอ้ยุ่งนะ นิสัยไม่เปลี่ยนดุ โอ้ตมาว่าโอ้ลุงอ้ายนี่เกิดมาใช้กรรมที่ด่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยเนี่ยตัวอย่าง เป็นหมาอย่างที่เขาอธิษฐานนั่นแหละอย่าได้นึกว่าคนแล้วมันจะเป็นสัตว์ไม่ได้นี่นะ ขอขอขอญาติโยมระวัดระวังด่าพ่อด่าแม่เนี่ยขอเถอะอย่าไปไปด่าจะไปฆ่าเนี่ย กรรมหนักนะ ปิตุฆาตฆ่าพ่อมาตุฆาตฆ่าแม่ อรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์โลหิตุปาทบาททำให้เลือดพระพุทธองค์พระองค์ห่อตอนที่พระเทวทัตจะฆ่าพระพุทธเจ้ากลิ้งหินจากคิชกูฏสะเก็ดหินแตกจะกระเด็นถูกข้อพระบาทตะตุ่ม พระเจ้าจะเลือดห่อกำหนัก แล้วก็ห้าสังฆเภทพระเทวทัตได้ข้อสี่ข้อห้า สะเด็นเกตสะเด็นนี่ หินสะเก็ดถูกข้อพระบาทกับ กรรมที่ได้ ยุแยงให้สงฆ์แตก พระเทวทัตจึงตกนรกจนถึงทุกวันนี้ นี่คือกรรมด่าพ่อด่าแม่ยิ่งคนสมัยเนี้ยกินยาบ้ามาไม่รู้อิโนอิเหน่เห็นทุกวันฆ่าพ่อฆ่าแม่จนวินาศสันตโลไปหมด